เดี๋ยวจะหน่อยสิพาไปเบิ่งบรรยากาศในครัวบัดนี้
พระภูมิเจ้าที่ วันนี้
เมื่อคืนนี้จากหนองกามานี่ล่ะ มางานงานนี่ล่ะ ลงขึ้นไปจังไดเขาไปหาน้องเสน่ห์
สาธุครับสาธุ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจนะคะ ของขลังเรานี่
อ่ะมือล่องมาดิ พอขอแขนมาดิ
ต่อต่อไปนี้ครับเป็นการผูกคอต่อแขนเราสวนแล้วนะครับบัดนี้ มาเด้อ ผูกคอพานผูกทหารผูกคอผูกแม่
แขนให้ เราเราร้านก่อนดิ หันไปทางนอกก็ได้เพื่อนไปทางนอกคนนอกคุณแม่ เออมันยังยางบ่ยาก
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ
เออหันหน้าให้คุณ
อ่ะเพิ่นก็สิผูกแขนแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
ยังยางบ่ยาก เอาผายมา
เออเพิ่นก็สิผูกแขน พี่พี่ มึงไปทางพุ่น
ยังยางบ่ยากเออบ่ได้ยางออกยางเขาได้
เออ ไปคนละทาง ไปคนละทางมายืนบังกล้องนี่เนี่ย
เออผายก็ ครับครับเก็บมาใส่ลูกอันนี้เด้อ นะ
ทักทายกันเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งพี่พี่ผูกแขนจักหน่อย
ผมเปลือกแยกเหรอกัน
มึงดักเบิ่งกลพี่น้องไว้ก่อน
เอ อให้ ดีให้กวดดีดีกวดเขา อากาศดี เออ ไป เงียบเงียบมาก ดีจังไรปีหน้าดีดีเด้อให้ แม่เด้อ ตั้งไปมีคนซอยเหลือคนทางเหนือมีคนมาซอยการเด้อของของขางมีแต่เงินคำคำแก้วเด้อให้เมียให้ โอ้เด้อให้ถึงใจ อ่าทุกผู้ทุกคนจากธรรมดาวิญญาณคุณยายอายุวันนั่งสุขังพลังประชาและ
มันบอมันยางเปล่าเนี่ย คนมันกำลังหัดยางไปเสียงไปเร็วๆ
การ
มันก็มันคงคอยหรอกมันกำลังมันไป
ที่มันก็
ไปเลย
เมื่อ เมื่อให้เฮามาว่า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ
กินหยังล่ะเฮ้ย
คุณป้ายแมว
เอาไว้
<laughs> ผูกแขนก่อนเด้อผูกแขนเขาก่อนจักหน่อย
เอาไว้ในเด้อ เอาไว้
ไปได้ว่าเจอแน่นอน
เออ
มันเข้าแล้วมันเข้าแล้วมันเข้าไปแล้ว
ผูกแขนแล้วขวัญอ่านเด้อบัดนี้เด้อ
ถุงยางยังเขาเนี่ย ถุงข้าวสารตัวนี้ เอ้ยเวต้าไผล่ะนี่ นะ เวต้าไผ นี่นั่น เวต้าไผล่ะ นี่ถุงยาง เดี๋ยวออก
ดำกล่องเขาด้วย
ฮะ
ดำกล่องลมเลย
ไม่ บางกอกเดียวท่าน
มินตราสวัสดีค่ะ
ตามสบายนะคะ ขอบคุณน้องเอสขอบคุณน้องนิวขอบคุณ พี่ละวีนะคะ น้องมินตา น้องดา สวัสดีค่ะ แล้วก็ น้องดวงพร พระอาจารย์ แล้วก็น้องอนันต์ขอบคุณมากมายนะคะ ผูกแขนหลาน หลานกลับจากทหาร หลานกลับจากทหาร ก็เลยเอิ้นเอาขวัญ มาเฮือนมาซ่าน ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจ พิธีผูกแขน
ทหารเลยน้องมอต่ออะไร
ผูกแขนทหาร
แล้วเขาไปรู้ยังหอมเนี่ยก็